สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert ที่นี่เรารวมทุกเรื่องของยานยนต์หรู รถบ้านและเทคโนโลยียานพาหนะล้ำสมัยสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดแห่งความหรูหราเหนือระดับกับ Rolls Royce Motorhome ปี 2026 ที่หลายคนรอคอย Rolls Royce ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงความหรูหรา ความประณีตและความสมบูรณ์แบบระดับสูงได้นำเอาความเชี่ยวชาญด้านการผลิตรถยนต์หรูมาพัฒนาเป็นรถบ้านระดับไฮเอนด์ในรูปแบบโมเดิร์นสุดล้ำ การออกแบบภายนอกของ Rolls Royce Motorhome 2026 นี้โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่สง่างาม เส้นสายเฉียบคมพร้อมสัญลักษณ์ Spirit of Ecstasy ที่อยู่เหนือกระจังหน้าตัวรถถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุระดับพรีเมียมที่ให้ความแข็งแรงแต่เบา ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเครื่องยนต์ Rolls-Royce Motorhome ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่เงียบและทรงพลัง พร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จเร็ว ทำให้สามารถเติมพลังได้ภายในเวลาไม่ถึง 45 นาที ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นแม้บนเส้นทางที่ท้าทายที่สุด มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างความหรูหราเริ่มต้นตั้งแต่ประตูที่เปิดออกอัตโนมัติพร้อมบันไดเลื่อนอัจฉริยะ ภายในตกแต่งด้วยไม้โอ๊กแท้หนังนาป้าเกรดสูงและไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนบรรยากาศได้ตามอารมณ์ผู้โดยสาร มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางประกอบด้วยห้องนั่งเล่นพร้อมโซฟาแบบปรับไฟฟ้า โต๊ะกลางอัจฉริยะห้องครัวที่ครบครันด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ไมโครเวฟ และตู้เย็นซ่อนในตัว ในส่วนของห้องนอน Rolls Royce Motorhome 2026 จัดเตียงขนาด King Size พร้อมที่นอน Memory Foam และระบบปรับอุณหภูมิส่วนตัว ผนังสามารถปรับระดับเพื่อเปิดมุมมองทิวทัศน์ผ่านกระจกพาโนรามาสุดอลังการ ห้องน้ำก็ไม่แพ้กันมาพร้อมฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าหินแท้และระบบกรองน้ำบริสุทธิ์ในตัว เทคโนโลยีที่ติดตั้งในรถรุ่นนี้คือระดับสูงสุด ระบบ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า 22 นิ้วพร้อม AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถควบคุมทุกระบบผ่านคำสั่งเสียง ไม่ว่าจะเป็นระบบแสงเสียงอุณหภูมิ หรือแม้แต่ระบบรักษาความปลอดภัย ที่สามารถสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกรถ พร้อมกล้องวงจรปิดรอบคันและระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว ในด้านความปลอดภัย Rolls-Royce ได้ติดตั้งระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถขับเคลื่อนได้เองบนทางหลวง มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้เซ็นเซอร์รอบคัน ที่น่าทึ่งคือระบบพลังงานภายในรถสามารถเชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มการชาร์จระหว่างการเดินทาง พร้อมระบบสมาร์ทกริดที่สามารถจ่ายไฟกลับบ้านได้หากต้องการ สำหรับราคานั้น Rolls-Royce ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าราคาจะอยู่ในระดับ super luxury ที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าระดับสูงที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายแบบสุดขีดบนทุกเส้นทาง Rolls-Royce Motorhome ปี 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ที่มีระดับความหรูหราดังโรงแรม 6 ดาวที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางระยะไกลและการพักผ่อนแบบมีระดับบนถนนทุกสาย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในนวัตกรรมยานยนต์ล้ำอนาคต และชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบพรีเมียม อย่าพลาดที่จะติดตามชมรถคันนี้ และแน่นอนว่าคุณไม่ควรพลาดการกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์สุดหรูและเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนใคร กดติดตามช่อง Ak AutoeXpert เพื่อไม่พลาดเนื้อหายานยนต์สุดพิเศษแบบนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ